และนี่คือประวัติของหญิงโม ชิวาวาสาวที่โตมากับแนนนี่กัปตันควิน ไซบีเรียนผู้แสนดี เดิมทีเขามีกัปตันควินตัวเดียว แต่น้องสาวเขามีชิวาวาสองตัว ชื่อคุณโฉมกับคุณวี คุณวีเป็นชิวาวาไทยขนสั้นอายุมาก และคุณโฉมเป็นชิวาวาญี่ปุ่นอ้ออ้อทั้งสองบังเอิญมีลูกกันโดยไม่ได้ตั้งใจ แต่คุณพ่อของเขาถูกชะตากับคุณโฉมกับคุณวีอยากได้ลูกหนึ่งตัว เขาพยายามขอร้องน้องสาว แต่น้องสาวเขาก็ปฏิเสธ เพราะเขาเองก็มีกัปตันควินอยู่แล้ว เขาไม่ยอมแพ้โทรไปขอร้องเพื่อน ให้เพื่อนทำเป็นอยากได้ชิวาวา โดยวางแผนหลอกน้องสาวให้ตายใจ วันที่คลอดเขาก็พาเพื่อนไปด้วย เขาตั้งชื่อให้เจ้าตัวเล็กนี่ว่า โม ตั้งชื่อตามตัวละครทำความสะอาดจากเรื่องวอลอี ช่วงแรก ๆ เขาบอกน้องสาวว่าเพื่อนฝากไปเยี่ยม เขาไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ ทุกวันจนน้องสาวเขาสงสัย เขาเลยอุ้มโมกลับบ้านทันที วันแรกที่เข้าบ้านเขาเครียดมาก เพราะที่บ้านมีไซบีเรียนตัวใหญ่ ไม่รู้เขาจะโอเคกับสมาชิกใหม่หรือเปล่า เขาเลยไลฟ์ในโซเชียลว่าต้องทำอย่างไร โดยมีคนช่วยลุ้นและให้คำแนะนำมากมาย วันรุ่งขึ้นเกิดเรื่องประหลาดใจกัปตันควินเอ็นดูโมมาก มากเป็นพิเศษ แถมยังระวังไม่เล่นกับน้องแรง ทั้งสองดูรักกันมาก มาก เมื่อน้องซนพี่ก็จะอยู่เฉยๆ เมื่อน้องเล่นพี่ก็จะเล่น เมื่อพี่วิ่งน้องก็วิ่งกับพี่ ทั้งสองไปเที่ยวด้วยกัน ใช้ชีวิตร่วมกัน รักกันมาก มาก จนกระทั่งมีสมาชิกตัวอื่นๆ มาเบี่ยงเบนความสนใจตัวที่หนึ่งมอลลี่ เกิดสงครามประสาผู้หญิง แย่งแนนนี่กัปตันควิน ตัวที่ 2 เควิน หญิงโมไม่สนใจเพราะเควินก็ไม่ชอบแนนนี่ควิน ตัวที่ 3 อาบู โอเค หญิงโมคนเดียวคงสู้ไม่ได้ ต้องให้พ่อของเขาช่วยไกล่เกลี่ยแล้ว หลังจากนั้นไม่นานแนนนี่กัปตันควินก็จากโลกนี้ไปตลอดกาลหญิงโมก็ได้มีโอกาสไปส่งแนนนี่เป็นครั้งสุดท้าย ช่วงแรกหญิงโมซึมไปไม่กินข้าว พ่อเธอจึงให้สิทธิพิเศษนอนบนเตียงและโอเธอมากมากเป็นพิเศษ ปัจจุบันหญิงโมอยู่กับพี่น้องหมาแมวรวม 9 ชีวิต และเธอต้องเป็นลูกรักหนึ่งเดียวของบ้านเท่านั้น หญิงโมเป็นหัวหน้าแก๊งมินิค็อกเทล แฟนชื่อเควิน เพราะเควินยอมหญิงโมตัวเดียว เช่นกัน ขอบคุณที่ฟังจนจบ หากอยากฟังสมาชิกหมาแมวตัวไหนลองคอมเมนต์มาคุยกัน